อ่ะสวัสดีครับนี่ฟอยหมกกะลอนะครับเกษตรกรที่รอและเท่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้นะครับเนาะอ่ะไอ้หมกกะลอ <coughs> มื้อนี้สิพามา เบิ่งดอกหอมดอกนะครับอ่ะเฮาก็บ่ควรสิเก็บดอกที่เขาบานนะครับเห็นบ่ครับนี่คือหอมดอกครับดอกเขาสียาวมากเห็นบ่ครับนี่คือต้นเขาอุดมสมบูรณ์ครับดอกเขาสียาวครับอ่ะอยู่สวนเฮาจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับไอ้ต้นพันธุ์นะครับเฮาก็สิถอนขึ้นมาเบิดก่อนะครับแล้วก็สิ ไอ้ตัดใบประมาณนี้ครับผมอ่าแล้วก็สิส่งให้ลูกค้านะครับอ่ามื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆลูกค้าที่สั่งจองครับเดี๋ยวสิจัดให้นะครับนี่ครับคือนี่คือหอมดอกครับเบิ่งดอกเขายาวซะเหลือเกินครับนี่ครับดอกเขายาวนะครับอ่าตรงดอกนี่ครับเขาบานนี่แสดงว่าเขาจะแก่นี่ถือว่าพอดีในการเก็บนะครับเนาะอ่าสามารถที่ขายทั้งดอกสามารถหอมซุมนี่มันสิบ่ลงหัวนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่ติดตามทาง YouTube นะครับก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งนะครับว่าดอกเขายาวส่ำใดครับอ่าเขาต้องดอกยาวข้อดีของหอมดอกนี่คือเขาไอ้ ใบแข็งแรงครับเขาบ่ค่อยหักครับ เบิ่งประมาณจัก โอ้เกือบห้าสิบเซนนะครับเบิ่งครับนี่คือหาเกือบห้าสิบเซนครับผมนี่คือหอมดอก เกือบห้าสิบเซนนะครับยาวซะเหลือเกินนะครับนี่คือดอกที่อุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับ ดอกเขางามนะครับนี่แบบนี้เลยครับ ยาวเกือบห้าสิบเซนนะครับ <laughs> ท่านผู้ใดเห็นก็สิรู้จักว่างามนี่คือแปลงหอมดอกนะครับนี่ครับงามๆสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เขาก็เริ่มสิออกดอกครับเพราะว่าถึงฤดูกาลเขา สิออกดอกแล้วครับผมอ่า <coughs> งามครับนี่ครับถึงฤดูกาลสิออกดอกครับอันนี้ส่วนเป็นดอกผักชีนะครับเป็นหอมดอกครับเป็นดอกผักชีนะครับอ่าแล้วก็ปลูกทุกอย่างนะครับปลูกผสมผสานกันไปนะครับแล้วก็สิ ได้ เก็บขายเรื่อยๆนะครับอันนี้ดอกไม้แม่นะครับเป็นดอกดาวเรืองครับแม่ก็เอาไปบูชาพระนะครับ ยายปีนะครับ <coughs> เบิ้งครับผม หอมดอกเออนี่ครับสวยซะเหลือเกินครับสำหรับเฮ้ยนี่บักฮุ้งแม่เหน็บไว้นะครับอ่าบักฮุ้งก็ เหน็บนี่ครับหอมดอกครับสวยบ่ครับนี่ครับได้บรรยากาศฟินๆเลยครับผมมีทั้งเหลืองทั้ง นี่นะครับโอ้แบบนี้ครับอืมปลูกง่ายๆครับสำหรับหอมดอกเขาแข็งแรงครับแล้วก็ต้นเขาอวบใหญ่นะครับคือกันครับผมแล้วก็มีความสูงนะครับเวลา ใบเขาแข็งแรงครับเขาจะบ่ค่อยหักนะครับเขาจะบ่หักง่ายแล้วก็ปลูกได้ทนทน หน้าฝนก็ปลูกได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยกพื้นสูงจักหน่อยนะครับสำหรับคนที่ปลูกต้อง ทำเป็นคูเป็นหนานสูงๆขึ้นมาจักหน่อยนะครับเวลาการระบายน้ำเขามันจึงดีนะครับคันเขาระบายน้ำบ่ได้ <coughs> ก็เฮ็ดให้เขาเป็น เน่าเปื่อยนะครับก็เฮ็ดให้เปื่อยเฮ็ดให้ ต้นเขาจ่อยเขาซีดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาปลูกคันหน้าฝนก็ผมก็แนะนำให้เอาขึ้นกระถางนะครับ เอาขึ้นกระถางแล้วก็ <coughs> ก็สามารถมันสิบ่ตายนะครับแล้วมันก็สิงามเราก็สิได้เก็บกินอยู่ตลอดนะครับคันหน้าฝนเป็นหยังเราก็จั่งถอนไอ้ ลอกใบไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ได้นะครับบ่ว่าสิเป็น <coughs> ต้มยำทำแกงครับก็ได้หมดนะครับเนาะแต่ว่า หน้า หนาวเราก็จั่ง เอา ลงมาลงดินนะครับเขาก็สิงามแตกกอแบบนี้ครับงามซะเหลือเกินนะครับสูงประมาณจักหกสิบกว่าเซนนะครับสำหรับไอ้ หอมผมครับผมอ่ะโอเคครับไปหมกคนรอมาเลยกันขอบคุณและจะหมกคนรอครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สี่ แปดครับอ่ะโอเคสวัสดีครับ